ก็เลยมีปัญหายังไงบ้างเอ่ยผิว
เกี่ยวกับผิวผิวมันจะแห้งค่ะแล้วก็อ่าเหมือนว่ามันทาแป้งมันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่อืม
อ๋อ เออแห้งแล้วก็เป็นขุยเลยเนาะเออแล้วก็แต่งหน้าไม่ค่อยติดเนาะแล้วปกติเข้ามาเชียงใหม่บ่อยไหมคะ
เป็นขุยค่ะ ค่ะ ไม่ค่อยบ่อยค่ะ
ไม่ค่อยบ่อยเนาะแต่พอมาเชียงใหม่ทุกครั้งก็จะแวะมาที่คลีโอทุกครั้งเลยเนาะวันนี้ทำโปรแกรมอะไรไปบ้างเอ่ย
โอ้ใช่ค่ะ อ่าอะไรนะคะโปรแกรมอะไรนะคะ
เมโซหน้าใสเนาะแล้วก็ผลักวิตามินแล้วก็มาสาหร่ายบำรุงผิวเหมาะมากๆสำหรับคนที่ผิวแห้งขาดน้ำโดยเฉพาะอากาศหนาวๆเนาะและที่สำคัญตัวที่พี่แววชอบมากนั่นก็คือ
อ่า ใช่ค่ะ
กันแดดนะคะอ่าพี่แววใช้กันแดดแล้วเป็นไงบ้างเอ่ยชอบยังไงบ้าง
ค่ะ ตัวนี้ อ่ามันมันมันละมุนหน้าแล้วก็แบบมันเนียนไปกับหน้าเลยพี่ก็เลยตัดสินใจมาซื้ออีกรอบนึง่
อ่า ใช คือตัวนี้นะใครใช้ต้องบอกว่าติดใจทุกคน เพราะว่ามันเนื้อนอกจากมันจะเนื้อละเอียดแล้วนะคะ มันยังมีเอ่อเขาเรียกว่ามอยเจอไรเซอร์เนาะเพิ่มความชุ่มชื่นใช่
ทำให้ชุ่มชื่นใช่ค่ะ
เหมาะมากๆสำหรับคนที่ขี้เกียจทาครีมบำรุงอะค่ะเขาคือโดยเฉพาะผู้ชายเนาะขี้เกียจทาครีมบำรุงเขาก็จะทากันแดดตัวเดียวซึ่งกันแดดตัวเนี้ยมันทั้งบำรุงและกันแดด
ค่ะ จบเลยอืม
และยังไม่พอนะคะ มันปกป้องแสงแดดรังสี ยู วี ใช่ไหมมันยังมีการปกป้องแสงสีฟ้าอีกด้วยเออ
อืมอืม
ซึ่งผู้คนมักจะมองข้ามซึ่งแสงสีฟ้าเนี่ยอยู่ในมือถืออยู่ในหน้าจอโทรศัพท์แท็บเล็ตทุกอย่างที่ทำให้หน้าเราหมองคล้ำและทำให้เป็นฝ้ากระ
อืม อืม
ครบจบอยู่ในตัวนี้ตัวเดียวเลยเนี่ยพี่แววชอบมากเลยใช่ไหมคะ
ละมุนชอบวันนี้เลยกลับมา
เออขาดไม่ได้เลยเนาะและอีกตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้อ่าตัวนี้คือสเปรย์น้ำแร่กันแดดนะคะพี่แววคือการทาครีมกันแดดตอนเช้าไม่เพียงพอที่จะปกป้องผิวเราตลอดทั้งวันเพราะฉะนั้นการทาครีมกันแดดตอนเช้าไม่พอเราต้องใช้สเปรย์น้ำแร่กันแดดเพิ่มเพราะว่าเวลาจะทาครีมบางทีเราแต่งหน้าเนาะมันก็ยากที่จะทาทับอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นคราบหรืออะไรแต่เนี้ยง่ายใช้ง่ายก็คือหลับตาเลยนะพี่แววนะหลับตาพ่นเลยเดี๋ยวนะ
ซื้อเพิ่มใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> พ่นเลยแบบนี้
ค่ะ
แบบนี้เลยใช้ง่ายสดชื่นแล้วก็ที่เราทำมาเป็นแบบรูปแบบน้ำนะคะพี่แววเพราะว่ามันลดไฟฟ้าสถิตด้วยโดยเฉพาะอากาศหนาวแล้วก็ทำให้ผิวเราชุ่มชื่นใช่ลดเมคอัพนะคะแล้วก็ปกป้องผิวพ่นได้ตลอดเวลาและใช้ง่ายเนาะก่อนเดินทางก่อนขับรถเวลาพี่แววไปตรวจสาขาเนาะเออพี่แววเออเป็นเจ้าของร้านขายเครื่องไฟฟ้านะคะมีหลายสาขามีสาขาไหนบ้างนะคะ
อืม ค่ะ ชุ่มชื่น อ๋อค่ะ เชียงดาวกับพร้าวค่ะ
อ๋อเชียงดาวพร้าวเนี่ยก็คือต้องไปดูทั้งสองสาขาเนาะเวลาเราขับรถเราก็พ่นง่ายมากเอ่อผู้ชายเนาะคุณแฟนคุณสามีใช้ได้ใช้ง่ายพ่นเลยแบบนี้นะคะลดไฟฟ้าสถิตแล้วก็ทำให้ผิวเราชุ่มชื่นแล้วก็ป้องกันฝ้ากระจุดด่างดำด้วยนะคู่นี้นะขาดไม่ได้เลยอ่า
ค่ะ ค่ะ แห้งไวด้วยนะคะตัวเนี้ยดี
แห้งไวด้วยนะคะเนี่ยคู่เนี้ยขาดไม่ได้เลยและที่สำคัญนะคะวันนี้มีโปรพิเศษซื้อแพ็คคู่แถมเลเซอร์หน้าใสด้วยทุกสาขาเลยเนาะแถมทุกสาขาเลยแล้วก็ถ้ามีคำถามสามารถปรึกษาทางแชทได้ตลอดเวลาลูกสาวคลีโอพร้อมตอบทุกคำถามแล้วก็ช่วยให้ทุกคนหน้าใสอย่างปลอดภัยต้องไปที่คลีโอทุกสาขานะคะบ๊ายบาย
ค่ะ อืม
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่หยุดณจุดจุดๆนี้นะ ประสบการณ์ ยี่สิบ ปี ถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ปะปรึกษาฟรีทัก inbox เพจครีโอเลยจ้า ระวังแบรนด์ลอกเลียนแบบด้วยนะเด้อ